ผีป่า พระทองคำ ถ้ำพันปี ลุงหนุ่ม story สวัสดีครับ งูใหญ่ตัวเขื่องกระเด็นไปติดผนังถ้ำทำให้หินแตกปริออก ซึ่งมีแสงส่องประกายออกมาเหลืองอล่ามไปทั่วบริเวณ กำนันโชคผู้ยิงงูใหญ่จ้องมองด้วยตาเบิกโพลง โอ้ช่างเป็นบุญแท้พระพุทธรูปทองคำมีอยู่จริงๆนี่เหรอสวรรค์ทรงโปรด แล้วทองเหล่านี้ล่ะกำนัน เสียตรงผู้เป็นเพื่อนรักพร้อมสมุนอีก3 คนเบิกตากว้างที่บุกเข้าถ้ำหินแห่งนี้ได้โดยง่ายเพราะกำนันโชคเป็นผู้ที่เก่งทางคาถาอาคมพอสมควร ทองก็แบ่งกันแต่พระพุทธรูปทองคำนั้นเป็นของฉันถ้าใครแตะไม่ได้ออกจากถ้ำแห่งนี้แน่กำนันขู่พร้อมเดินเข้าไปหาพระพุทธรูปทองคำนั้นที่เปล่งแสงอยู่ตลอดเวลา ฮ่าฮ่าต่อไปข้าจะได้เป็นใหญ่แต่เพียงผู้เดียวฮ่าฮ่าฮ่า แกยกพระพุทธรูปทองคำขึ้นจากแท่นมาถือเอาไว้ชมความงามที่ส่องประกายจากทองคำบริสุทธิ์แท้ๆที่หาไม่ได้อีกแล้วในโลกใบนี้ ครืน เสียงสนั่นภายในถ้ำแห่งนั้นทำให้ทุกคนตกใจใช่น้อยมันแปลกมากเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนที่ออกมาจากใต้พื้นถ้ำเร็วเข้าขนทองออกไปเร็ว เสียตรงสั่งสมุน กำนันเก็บพระพุทธรูปไว้แล้วยัดกระสุนอาคมเข้าไปในกระบอกปืน เตรียมพร้อมเพราะลางสังหรณ์แกไม่พลาดแน่ มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ และมันคือมฤตยูร้ายที่ทุกคนคาดไม่ถึง ทุกคนขนหีบทอง 3-4 ใบออกมาด้วยความเร็วแต่พวกมันก็หยุดชะงัก เมื่อมีสิ่งหนึ่งปรากฏตัวอยู่ข้างหน้าจ้องเขม็งมาอย่างโหยหิวเต็มทน กระ ร่างดำทะมึนพุ่งเข้าหาร่างสมุนเสียตรงจับฉีกเนื้อออกเป็นชิ้นๆมันกินเนื้อพวกเขาด้วยความกระหาย ตัวอะไรที่น่าขยะแขยงซึ่งไม่เคยพบมาก่อนเลย แกไอ้พวกผีป่าเสียงปืนดังขึ้น3 นัดซ้อนมันเสถลาออกไป เสียตรงได้หีบ1 ใบวิ่งตามกำนันโชคออกมาปล่อยให้สมุนโดนเล่นงานโดยไม่เหลียวหลัง เอาชีวิตรอดออกไปโดยเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี รอด้วยกำนันอย่าทิ้งฉันรอด้วย เร็วสิไอ้ตรง เขายิงสกัดร่างดำทะมึนนั้นที่ติดตามมาอย่างรวดเร็วเหมือนสายลม วิ่งสิโว้ย กำนันบอก แต่ช้าไปเสียแล้วสิ่งนั้นกระชากเขากลับคืนเข้าสู่ถ้ำแห่งนั้น เสียงร้องของเพื่อนเขาร้องลั่นเขาไม่อาจช่วยใครได้เลยนอกจากเขาคนเดียว ดีที่พระพุทธรูปทองคำอยู่กับเขาพวกปีศาจร้ายจึงไม่กล้าเข้ามาใกล้ เป็นเพราะอำนาจของพระพุทธคุณแท้ๆกำนันโชคเดินออกมายืนที่ปากถ้ำก่อนจะระเบิดหินปิดปากถ้ำเอาไว้พร้อมปิดผ้ายันลงอักขระคาถากำกับไว้อีกชั้นหนึ่ง กันปีศาจร้ายผีป่าออกมาจากถ้ำแห่งนั้นเพื่อตามล่าเขา15 ปีต่อมา กำนันโชคซึ่งปกครองอยู่บ้านดงเย็นอย่างมีความสุข เขาร่ำรวยมีอิทธิพลเพราะการค้าภายในไร่ของเขาเป็นร้อยๆไร่ ปลูกทุกอย่างส่งขายให้ตลาดการเกษตรช่วยเหลือชาวบ้านเป็นที่รักของคนทั่วไป เขามีลูกชายวัย15กำลังเติบโตเป็นหนุ่มชอบผจญภัย และร่ำเรียนวิชาต่างๆจากเขาจนหมด ลูกชายคนเดียวที่สืบทอดดูแลการเกษตรในไร่ โดยไม่สนใจว่าปริญญานั้นเป็นเช่นไร ไอ้มิ่งวันนี้เดี๋ยวเข้าเมืองกับพ่อนะไปรับเพื่อนพ่อที่จะมาพักอยู่ไร่เราสักเดือนสองเดือน ใครเหรอพ่อ เดี๋ยวแกก็เห็นเองยกกันมาทั้งครอบครัวเลยจากกันเป็นสิบสิบปีแล้ว ลูกสาวคงอายุราวๆกับแกนั่นแหละ ครับผมไปอาบน้ำก่อนนะพ่อ กำนันโชคมองลูกชายที่มักชอบใช้ชีวิตสันโดษ อยู่กับธรรมชาติและไม่ฟุ่มเฟือยเหมือนเด็กคนอื่นๆ เขาสอนลูกให้เก่งและมีคุณธรรมอนาคตจะได้เป็นคนดีของสังคมในบ้านไร่ต่อไป รถตู้คันใหญ่ของกำนันโชคขับไปโดยมิ่งเข้ามาจอดที่หน้าตลาด สมุนเปิดประตูรถออกกำนันและโชคลงมาจากรถมองดูรอบๆตลาดสดของแก ตำบลแห่งนี้กำลังเจริญไปในทิศทางที่ดีเยี่ยม พ่อแล้วลุงจะมากี่โมงครับมิ่งถามพ่อเพราะจะไปทำธุระส่วนตัวสักหน่อย เฮ้ย นี่มารับเพื่อนพ่อ ยังคิดจะไปหาสาวๆอีกเหรอ ห้ามเด็ดขาดเลยนะไอ้มิ่ง ครับเขาหันไปทางตลาดสดที่คุ้นเคย สาวชาวสวนที่เขาใฝ่ปองวันนี้เธอคงมาสาย เฮ้อเอาไว้วันหลังก็ได้ค่อยเจอเธอวันนี้ต้อนรับชาวคณะคนกรุงก่อนเดี๋ยวพ่อจะเสียอารมณ์ ไม่นาน รถขับเคลื่อนสี่ล้อก็แล่นเข้ามาจอดพร้อมๆกันถึงสองคัน ประตูถูกเปิดออกเหมลงมาในมาดเจ้าพ่อหนวดเรียวงามดูแข็งแรงเหมือนหนุ่มๆ ไอ้เกอไอ้เหม ทั้งคู่โผล่เข้ากอดกันอย่างคิดถึง มิ่งยืนมองดูคนที่อยู่ในรถซึ่งกำลังเปิดประตูลงมาเช่นกัน เธอเป็นหญิงสาวหุ่นเพียวหน้าตาดีดูหยิ่งยโสยิ่งนักมองดูเขาแบบไหนก็ไม่รู้ดูอีกคนก็เรียบร้อยน่ารักเป็นธรรมชาติเธอยิ้มให้เขาซึ่งเขาก็ยิ้มตอบ ก่อนพ่อกำนันจะแนะนำให้รู้จักกัน นี่มิ่งลูกชายฉันเองเหม สวัสดีครับลุงเหม โอ้โตเป็นหนุ่มร่างใหญ่บึกเหมือนพ่อเลยนะดีๆเราจะได้เดินทางกันต่อได้ หรือไงโชค ข้าเตรียมต้อนรับเองที่ไร่แล้วไปกันเลย มิ่งยิ้มให้สองสาวก่อนจะเดินมาที่รถเปิดประตูออกขึ้นไปขับ รถเคลื่อนออกจากตลาดแห่งนั้นเขามองสีหน้าของพี่สาวคนโตของลุงเหมแล้วรู้สึกหมั่นไส้เต็มทน หญิงยโสดูถูกคน นี่สินะเขาเรียกว่าผู้ดีเธอคงเป็นผู้ดีกรุงเทพที่ไม่ชอบบ้านไร่หรือธรรมชาติเธอคงชอบป่าคอนกรีตเป็นแน่แท้ แต่คนน้องสิน่าสนใจเธอดูเป็นธรรมชาติไม่ตกแต่งอะไรที่หรูหราดูเธอสดชื่นตื่นเต้นที่ได้สัมผัสกับชนบทอันสวยงามแห่งนี้ เป็นไงมิ่งลูกสาวเพื่อนพ่อถูกใจบ้างไหม กำนันถามเขาขึ้นโดยไม่มีมูลเหตุทำให้มิ่งคิดไปต่างๆนานา ก็ดูดีนี่พ่อคนพี่ดูจะหยิ่งไปสักหน่อยเขาคงไม่ชอบชนบทหรอกแต่คนน้องดูดีกว่าเยอะเพราะเธอดูจะตื่นเต้นมากที่มาบ้านเรานะพ่อ ดีแล้วลูกสนิทกันเอาไว้แล้วจะดีเอง <laughs> พ่อหมายความว่ายังไงหัวเราะแบบนี้ เออน่าเดี๋ยวแกก็รู้เองกำนันบอกลูกชายคนเดียวที่ทำท่าทางอึดอัดเมื่อรู้ว่าพ่อปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้ เขาคิดว่าต้องเกี่ยวข้องกับเขาแน่นอน ถ้าอย่างนั้นมันคืออะไรกัน ที่บ้านของกำนันโชคผู้คนนับหน้าถือตามาในงานกินเลี้ยงที่จัดขึ้นใหญ่โตพอสมควรชาวบ้านก็มาเยอะดูคึกคืนสนุกสนาน มิ่งและเพื่อนๆจับกลุ่มกันอยู่อีกที่หนึ่งเขาดูโดดเด่นเป็นพิเศษสองสาวจากกรุงเทพก็ดูดีมีหนุ่มๆเข้ามาถามเรื่อยๆเพราะเป็นคนสวย พี่ฝนคิดว่ามิ่งเป็นยังไงบ้างคะดูดีหรือเปล่า ลูกน้ำถามพี่สาวที่เธอยืนมองมิ่งอยู่อย่างพิจารณาในความสามารถของเขา ก็ดูดีนะ รูปร่างเหมือนนายแบบแถมร่ำรวยกว่าพวกเราเสียอีกแต่ผิดที่เขารักธรรมชาติไม่ชอบสังคมเมืองใหญ่ พี่สาวเธอพูดอย่างยโส แต่น้ำคิดว่าเขาเป็นธรรมชาติมากเลยนะเพื่อนฝูงเยอะแยะพูดจาไพเราะชอบช่วยเหลือคนอื่นถือว่าเขาดีพอสมควรเลยล่ะ นั่นเขาได้ชื่อมาจากพ่อของเขาถึงได้ยิ่งใหญ่เขาคงไม่มีความสามารถเท่าไหร่หรอกนะ พี่อย่าดูถูกเขานะเพราะเขาเป็นคู่หมั้นของพี่ แต่พี่ไม่คิดเลยว่าพี่จะต้องมามั่นกับหนุ่มบ้านนอกแบบนี้ โธ่พี่ฝนอย่าคิดอะไรที่ดูถูกคนแบบนี้สิ เขาได้ยินคงโกรธแน่ๆพ่อน่ะอาศัยเงินเขานะถึงได้พยุงบริษัทเราไว้ได้ เวรกรรมจริงๆ ในคืนนั้นน้ำและมิ่งคุยกันถูกคอมากเพราะเธอเรียนการเกษตรมาโดยตรงเขาก็เรียนมาจึงรู้หลักการดีเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ในเชิงวิชาการและปฏิบัติไปพร้อมๆกัน รุ่งเช้ามิ่งเตรียมตัวออกไปไล่ไปดูผลผลิตที่เก็บขึ้นรถไปส่งตลาด เขาต้องเช็คยอดขายแทบทุกวันเพราะการส่งออกมากขึ้นเรื่อยๆพี่มิ่งไปด้วยคนนะคะน้ำนั่นเองเธอยืนรอที่หน้ารถแล้ว มิ่งยิ้มและเปิดประตูรถก่อนจะเดินอ้อมมาทางด้านคนขับแล้วขับรถออกไปจากหมู่บ้านมุ่งสู่ไร่ของเขา ฝนเองออกมาเห็นพวกเขารู้สึกหมั่นไส้น้องสาวและคู่หมั้นเป็นพิเศษคนบ้าอะไรไม่รู้ว่าใครเป็นคู่หมั้นตัวเอง เธอยืนมองด้วยความโกรธเต็มที่ ต้องแก้เผ็ดผู้ชายคนนี้ให้รู้ว่าเธอคือผู้หญิงที่ทุกคนต้องสยบ อ้าวหนูฝน ไม่ออกไปไล่กับพี่เขาละลูก กำนันโชคถามฝนที่ยืนอยู่ระเบียงบ้านชั้นบนสุดมองออกไปดูที่ไร่อันกว้างใหญ่ได้สบาย อ๋อเดี๋ยวก็ไปค่ะลุงขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ตามสบายนะบ้านนี้ก็เหมือนบ้านหนูนั่นแหละกำนันมองตามว่าที่ลูกสะใภ้แต่เจ้ามิ่งกลับดูจะชอบน้องสาวมากกว่า มันยังไงกันแน่คงต้องพูดกับลูกชายให้เข้าใจซะแล้วว่าจะมั่นกับคนไหนจะได้รู้ว่าใครคือตัวจริงที่พ่อแม่ได้กำหนดไว้ให้ ที่ไร่มิ่งและน้ำเดินดูพืชผลบ่อเลี้ยงปลาและสัตว์เลี้ยงซึ่งเป็นผลผลิตการเกษตรที่ผสมผสานกันได้อย่างสมบูรณ์อีกแนวหนึ่ง พี่ทำเองเหรอจ๊ะ ใช่พ่อเป็นคนช่วยได้เงินทองผมลงแรงจนสำเร็จนี่ก็ได้กำไรมาบ้างแล้ว ที่เรือนรับรองเหมคุยกับลูกสาวคนโต ปล่อยให้น้ำไปเล่นกับเพื่อนชาวไร่ที่เธอชอบ ฝนว่าไงตกลงหรือยังเป็นอะไรไปดูจะไม่พอใจเหลือฝนใช่ค่ะคุณพ่อมันบ้า มันคงไม่ชอบหนูแต่มันชอบยายน้ำ ไม่น่าพายายน้ำมาด้วยเลยนะคุณพ่อใจเย็นๆรับรองว่าเพื่อนพ่อไม่ปล่อยให้พวกเขาชอบกันหรอกเราจะมั่นกันในเร็ววันนี้ลูกต้องเข้าใจนะว่าพ่อมีแผนที่จะไปหาทองคำนั่นและพระพุทธรูปก็ต้องเป็นของพ่อด้วยเราจะรวยกันเข้าใจหรือเปล่าฝน ค่ะพ่อหนูจะทำดีกับเขาเพื่อพ่อและทองคำ ฝนยิ้มกว้างออกมาอย่างมีความสุขเมื่อนึกถึงทองคำและสมบัติอันมหาศาลของกำนันโชคที่จะต้องตกเป็นของมิ่งคนเดียวถ้าเธอได้กับเขาเงินทองคงใช้ไม่หมดชีวิตจะมีแต่ความสุขโดยไม่ต้องดิ้นรน งานมั่นมีขึ้นทำให้น้ำและมิ่งถึงกับอึ้งแต่พวกเขานั้นสัญญากันมั่นว่าจะไม่พรากจากกัน การมั่นหมายเป็นเพียงการจองไว้จะเลิกตอนไหนก็ได้เขาบอกน้ำให้รอวันนั้นวันที่เขาจะได้เป็นอิสระจากเธอ ต่อมาพ่อของเขาบอกให้เขานำทางไปเที่ยวป่าโดยมีเหมและลูกหาบพร้อมลูกสาวสองคนซึ่งกำนันโชคไว้ใจลูกชายของเขาที่ดูออกจะเก่งกาจกว่าเขาเสียอีกในการออกป่าครั้งนี้ มิ่งขาอยู่ใกล้ๆฝนนะอย่าทิ้งฝนเชียวป่าน่ากลัวแบบนี้ฝนกลัวน่ะ ครับไม่ต้องห่วงผมดูแลคุณอยู่แล้วคุณคือคู่มั่นผมนี่ ทุกคนออกเดินทางได้ เขาร้องบอกสมุน 4-5 คนอาวุธครบมือขึ้นรถขับเคลื่อนวิ่งออกไปกำนันโชคยืนดูอย่างวิตก เหมคงไม่คิดไปที่ถ้ำมรณะแห่งนั้นอีกนะ มันอาจจะเกิดอาเพศขึ้นมาอีก ยิ่งคิดยิ่งเป็นห่วงลูกชายและชาวคณะที่ร่วมเดินป่าเหล่านั้น ขอให้รอดเถอะอย่าได้ไปที่แห่งนั้นอีกเลย เพราะคำสาปที่แรงกำลังจะโผล่ออกมาตามคำของพวกผีนรกเหล่านั้น รถของเหมจอดที่เนินลูกหนึ่งแล้วเอากล้องส่องทางไกลขึ้นมาส่องเพื่อสำรวจถ้ำแห่งนั้น ซึ่งมีผ้ายันปิดเอาไว้ตามคำบอกเล่าของเสี่ยตรงน้องชายของเขาเอง เขาต้องเอาทองในถ้ำแห่งนั้นให้ได้ และทุกอย่างจะต้องเป็นของเขา มันจะช่วยพยุงฐานะอันย่ำแย่ของเขาได้ มันคงอยู่ตรงเขาลูกนั้นแน่ใกล้ความจริงเข้าไปทุกขณะแล้ว ดูอะไรครับจะไปกันต่อได้หรือยังครับลุง ไอหลานชายรู้จักเขาลูกนั้นไหม รู้ครับเป็นภูเขาที่สวยงามแต่เขาเล่ากันว่าเป็นดินแดนแห่งคำสาปใครเข้าไปแล้ว เมื่อกลับออกมาทุกคนจะต้องตายกันหมดครับ แล้วหลานชายเชื่อหรือเปล่าหรือว่ากลัว ไม่ครับผมไม่เคยกลัวแม้แต่ภูตผีปีศาจแต่พ่อก็เคยห้ามบ่อยๆผมจึงไม่อยากเข้าไปเอง งั้นหลานชายไปกับลุงแล้วลุงจะบอกอะไรให้ ภายในถ้ำแห่งนั้นน่ะก็มีดาบและคาถาหลายอย่างถ้าเราไม่เข้าไปดูจะรู้หรือว่าใครโกหกใคร มันก็จริงครับตกลงตามนี้เลย ทั้งหมดออกเดินทางด้วยเท้าตรงไปที่ภูเขาลูกนั้นที่อยู่ห่างออกไปเกือบ30 กิโลเมตร ซึ่งต้องเดินทั้งวันทั้งคืนก็คงไม่ถึง เราจะพักที่นี่กางเต็นท์ได้แล้วเตรียมอาหารด้วย เมื่อมิ่งตัดชิ้นเนื้อย่างให้น้ำอร่อยไหมน้ำ ค่ะอร่อยมากเลยนี่เป็นครั้งแรกที่ออกป่าล่าสัตว์มันเป็นชีวิตที่ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่มิ่ง รับรองน้ำจะได้อยู่ในป่าแถบนี้จนแก่จนเฒ่าแน่ถ้าชอบมันด้วยใจ ค่ะเธอยิ้มเขินๆก้มหน้ากินเนื้อย่างต่อ ส่วนฝนนั้นหมั่นไส้มิ่งเต็มทน เขาไม่เอาอกเอาใจเธอในฐานะคู่มั่นเลย บ้าบอจริงๆไอ้คนบ้านป่านี่คอยดูเถอะได้สมบัติเมื่อไหร่จะจัดการให้ตายคามือเชียว ตกดึกเสียงหมาป่าเห่าหอนมาเป็นสายทำให้ทุกคนหวาดระแวงใช่เล่น น่ากลัวจังเลยค่ะ มิ่งอย่าไปไหนนะคะ ผมคุ้มครองคุณเองไม่ต้องห่วงหรอก หมาป่ามันหอนเมื่อเจอเหยื่อเพื่อออกล่าเราคงอยู่ห่างไกลมันไม่ต้องกลัวหรอก และบริเวณนี้ผมก็ลงคาถาอาคม เพื่อกั้นอาณาเขตไม่ให้อันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามาในแคมป์ของเราได้แล้ว ขอให้ทุกคนอยู่ในแคมป์และอย่าออกไปข้างนอกโดยพลการ รุ่งเช้าป่าทั้งป่าเงียบสงบเมื่อเข้าใกล้บริเวณภูเขามรณะแห่งนั้น มิ่งยืนเด่นอยู่บนโขดหินกับน้ำ มองสำรวจดูบริเวณนั้นก่อนจะสั่งให้ทุกคนกางเต็นท์ตรงนั้นเพื่อที่จะได้พักแรมจะได้เข้าไปถ้ำได้สะดวกขึ้นเป็นไงหลานชายพอที่จะเข้าปากถ้ำได้หรือไม่ ครับเราอาจระเบิดปากถ้ำนั้นแล้วเข้าไปสำรวจเลยไม่น่าจะนานหรอกครับ ดีมากสมที่จะเป็นผู้นำครอบครัวจริงๆเหมตบไหลว่าที่ลูกเขยในอนาคตอันใกล้นี้เขาจะเป็นใหญ่ในเขตนี้และบริษัทรับเหมาของเขาก็จะยิ่งใหญ่ตามไปด้วยเพราะทองคำมหาศาลและอำนาจของเหล่าพูดผีที่น้องชายของเขาเคยบอกเอาไว้คลื่นหินที่ปิดปากถ้ำถูกระเบิดกระจายออกไปทำให้เห็นปากถ้ำได้อย่างชัดเจนเหมเดินเข้าไปดูใกล้ๆด้วยความดีใจเดินเข้าไปโดยไม่ฟังเสียงของมิ่งซึ่งยืนคู่อยู่กับน้ำพ่อจะเป็นอะไรไหมพี่คงไม่หรอกเดี๋ยวพี่จัดการเอาของของเราก่อนแล้วค่อยตามไปก็ได้ เร็วหน่อยนะพี่ดูสิพวกเขาหายเข้าไปในถ้ำกันหมดแล้ว มิ่งและน้ำยกเอาย่ามออกมาพร้อมดาบโบราณยึดขึ้นเหนือศีรษะก่อนจะไล่คาถา เราไปกันเถอะ ไปสิอย่าให้มีอะไรเลย ดูถ้ำนี้พิลึกน่าดู หมายความว่ามีอันตรายเหรอพี่ ใช่ภายในถ้ำมีอะไรก็ไม่รู้ทำไมถึงมีผ้ายันปิดกั้นเอาไว้อีกทั้งยังมีคาถากำกับอยู่หน้าถ้ำอีกด้วย พี่รู้สึกว่ามันมีอันตรายจากภัยมืดที่เรามองไม่เห็น เร็วเข้าเขาจับแขนน้ำวิ่งเข้าไปตามทางทะลุออกมาห้องกลาง เขามองดูทางสามแยกแล้วยืนนิ่งเพราะไม่รู้ว่าพวกเขาไปทางไหนกันแน่ ทางไหนดีพี่มิ่ง ไม่รู้พวกเราคงต้องเสี่ยงดูว่าทางไหนที่จะไปเจอกับพวกเราได้ มิ่งนำทางไปทางแคบๆซึ่งมีกลิ่นเหม็นเน่าของซากสัตว์ที่คุ้งกระจาย ไม่นานนักก็ทะลุเข้ามาอีกห้องหนึ่ง เสียงปืนดังขึ้นอีกทางทำให้เขาหยุดฟังเสียงชัดๆอ๋อช่วยด้วยโอ้ย เสียงร้องลั่นสะท้อนไปทั่วดูเหมือนจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นแล้วเขาคำนวณไว้ไม่ผิดเลยถ้ำแห่งนี้ต้องมีอะไรบางอย่างที่แอบแฝงอยู่ และลุงเหมคงมีเป้าหมายที่จะเข้ามาที่แห่งนี้แน่นอน เขาต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ไปเร็วน้ำพวกนั้นคงจะเจออะไรเข้าให้แล้วมิ่งเดินไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังเขาได้กลิ่นสาบสางเป็นพิเศษมันพุ่งออกมาทางเขาอย่างรวดเร็ว ฟิว หลบเร็วน้ำ เขาทอดดาบออกมาเตรียมพร้อมแล้วฟันไปในความมืดฉับอ้าวเสียงร้องดังขึ้นร่างภูตผีล้มลงสลายกลายเป็นโครงกระดูกอยู่ตรงหน้า น้ำกระโดดเกาะแขนเขาไว้แน่นด้วยความหวาดกลัว เร็วเข้าเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้ไม่งั้นเสร็จมันแน่ น่ากลัวที่สุดน้ำเกาะติดตามตัวมิ่งไปด้วยใจระทึก เสียงปืนดังขึ้นทางฝั่งซ้ายมือ มิ่งพุ่งตรงเข้าไปทางนั้นแต่แล้วผนังถ้ำก็ปิดกั้นไว้คืน เร็วเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ไม่งั้นพวกเราคงไม่รอดแน่ มิ่งจับแขนน้ำเอาไว้วิ่งออกจากถ้ำแห่งนั้นซึ่งกำลังจะถล่มลงตามหลังเขามา คลืนปากถ้ำถล่มลงอย่างรวดเร็ว โอ้ช่างเลวร้ายเหลือเกินพ่อพี่ฝน อย่าคิดมากเลยน้ำพวกเขาอาจไม่เป็นอะไรถ้ำแห่งนี้คงมีทางอื่นออกมาได้อีกเราคงต้องกลับไปรอพวกเขากันที่บ้านแล้วล่ะ มิ่งพาเธอมาที่เต็นท์เก็บของได้จึงเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านซึ่งกินเวลาไปหลายวันเพราะน้ำเดินช้ากว่าปกติ ถึงเขตหมู่บ้านเราแล้วล่ะน้ำพักก่อนเถอะพี่เหนื่อยจริงๆเดินมาทั้งวันทั้งคืนแล้ว ได้สิพี่รู้จักคนแถวนี้เข้าไปพักกับเขาก่อนคืนนี้จะได้นอนให้เต็มอิ่มสักที ทั้งสองเดินเข้าไปหากระท่อมน้อยซึ่งอยู่ห่างไกลหมู่บ้านดงเย็นมาหลายสิบกิโล ตายายอยู่หรือเปล่าครับผมมิ่งประตูถูกเปิดออกตาแสงซึ่งเป็นผู้คุ้นเคยสำหรับเขาเรียกเข้าไปภายในบ้าน มีอะไรเหรอตาทำไมถึงได้รีบร้อนนัก มีสิ บ้านเราน่ะกำลังมีภัยรู้หรือเปล่าไอ้หลาน ตาแสงพูดไปพร้อมกับจ้องมองหน้าหญิงชายโดยระแวงว่าอาจจะใช่พวกผีดิบนั่นหรือไม่ มีอะไรบอกผมเถอะตาผมเพิ่งกลับมาจากป่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยมีอะไรเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา มีสิ คนกรุงเทพเขากลับมาจากป่า โดยพวกมันไม่ใช่คนแน่ๆทั้งหมู่บ้านกลายเป็นผีดิบหมดแล้วกลางคืนน่ะออกล่าผู้คนอย่างป่าเถื่อน ตาและยายหนีไม่ได้เพราะแก่แล้วจึงรอวันตายอยู่ที่นี่ พวกหลานๆหนีไปเถอะอย่าเข้าไปในหมู่บ้านอีกเลยมันเป็นคำสาปที่น่ากลัวมากสำหรับผีป่าเหล่านั้นอะไรนะผีป่าเป็นไปได้เหรอเนี่ย แต่มันเป็นไปแล้วผีนรกถูกสาปไว้กำนันไปเอาพระพุทธรูปทองคำมา พวกมันจึงถูกปลดปล่อยออกมาจากถ้ำแห่งนั้นและตามมาล้างชีวิตทุกคนที่พบเห็น คืนนี้ตากับยายคงไม่รอดแน่ หนีไปเถิดหลานหนีเอาตัวรอดให้ได้ ผมไม่หนีผมจะฆ่าพวกมันและนำมันกลับไปสู่นรกเช่นเดิมพวกมันจะทำร้ายมนุษย์แบบนี้ไม่ได้ขออยู่สิ มิ่งลุกขึ้นเดินไปมานึกถึงคำของพ่อได้ว่าพระพุทธรูปทองคำนั้นอยู่ที่ไหน อ๋อนึกได้แล้วพ่อเก็บไว้ในที่ไร่ของฉันเองซึ่งอยู่ภายในเสาหลักของกระท่อมฉันจะต้องไปนำมันเอามาเพื่อให้ปีศาจร้ายกลับสู่ภพภูมิของมันแต่คืนนี้มันออกล่าเหยื่ออยู่ที่นี่ก่อนเถอะพรุ่งนี้เช้าค่อยไปเถอะนะหลาน ผมจะไปคืนนี้เราช้าไม่ได้ชีวิตคนบริสุทธิ์จะถูกทำร้ายไปมากกว่านี้แต่ว่าน้ำกลัว ไม่ต้องกลัวเราไปด้วยกันน้ำ มิ่งฉุดมือของเธอลุกขึ้นเดินไปจากกระท่อมของตาแสงมุ่งหน้าสู่ไร่ของตนเพื่อนำพระพุทธรูปทองคำซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่จะสะกดเหล่าปีศาจเหล่านั้นไว้ให้ได้ บู เสียงหมาหอนเริ่มทยอยดังขึ้นเป็นสายกล่อมผู้คนให้หนาวเย็นเยือกในขั้วหัวใจพอค่ำคืนนี้มันเป็นคืนที่น่าหวาดผวามีพวกผีป่าเต็มบ้านเต็มเมืองเป็นเรื่องเลวร้ายที่ไม่มีใครอยากเจอ มิ่งเดินดุ่มเข้ามาภายในไร่ซึ่งได้กลิ่นสาบสางนั้นเต็มไปทั่วบริเวณ นี่ลูกประคำใส่ไว้นะห้ามถอดเด็ดขาดเพราะจะป้องกันภูตผีได้เป็นอย่างดีแล้วเราจะเข้าไปยังไงครับพี่มิ่งน่ากลัวที่สุด ลุยเข้าไปเลยพี่จะจัดการกับมันเอง เขาถอดดาบออกจากฝักแล้วบริกรรมคาถา แสงเรืองๆเปล่งประกายเจิดจ้าขึ้นที่ดาบเป็นสัญลักษณ์ของความมีอำนาจน้ำเห็นแล้วอุ่นใจมากที่มากับคนดีมีวิชาเธอคงรอดได้เพราะชีวิตของเธอไม่เคยทำบาปทำกรรมอะไรเลย หนนี้รอดไปได้เธอจะปฏิบัติตนอย่างดีต่อสังคมและผู้อื่นให้มากๆเพื่อเป็นกุศลในชาติภพต่อไป ร่างของภูตผีปรากฏขึ้นต่อหน้ามิ่งเขาไม่รีรอฟาดฟันออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อทำเวลาให้เร็วที่สุด ร่างของผู้มันหายวับไปในอากาศมิ่งใช้ดาบฟันเข้าไปที่เสากลางห้องซึ่งแตกออกเป็นสองซีกพระพุทธรูปทองคำส่งแสงเรืองรองเปล่งรัศมีเข้าหาภูตผีที่อยู่ใกล้แสงแห่งพระพุทธคุณทำลายพวกมันทันที บุ้มพวกมันกระเจิงหายไปหมด มิ่งและน้ำก้มลงกราบทำความเคารพก่อนจะยกท่านออกมาแล้วลงจากกระท่อมไปเพื่อจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในหมู่บ้านดงเย็นของเขา ตะวันใกล้ขึ้นเต็มทีแล้วพี่เราคงปลอดภัยแล้วนะ ใช่กลางวันพวกมันจะอ่อนแรงเราจัดการตอนนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสของเราชาวบ้านจะได้อยู่เย็นเป็นสุขกันเสียที มิ่งเดินเข้ามาหมู่บ้านพร้อมแสงสีทองสาดทั่วบริเวณพื้นโลกให้แสงสว่างแก่มวลสัตว์โลกทั้งหลายที่ใช้ชีวิตในเวลากลางวัน หมู่บ้านเงียบเชียบจังเลยพี่มิ่งบรรยากาศอึมครึมยังไงไม่รู้ เธอหน้าเราตั้งใจมาแล้วเราต้องจัดการหัวหน้ามันก่อนไม่อย่างนั้นเราอาจไม่มีชีวิตรอดกลับไปแน่ แล้วพ่อกับพี่ฝนของน้ำล่ะจะเป็นผีดิบหรือเปล่าพี่ คงไม่รอดหรอกเชื่อพี่เราต้องทำได้ถ้าเราไม่ทำคนในหมู่บ้านคงมีสภาพเหมือนตกนรก ไปกันเถอะเขาจับมือของเธอไว้แล้วเดินตรงไปยังบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ทุกอย่างสงบกว่าปกติ มิ่งเดินมาหยุดที่หน้าบ้านมองผ่านช่องประตูรั้ว พวกมันหลบอยู่ในบ้านแน่นอนนี่ดาบถือเอาไว้ถ้ามันเข้ามาฟันมันได้เลย ค่ะเธอมองหน้าเขาด้วยความมั่นใจ เขาคงไม่ปล่อยให้เธอเป็นอะไรไปอีกคนแน่มิ่งดึงมีดหมออีกเล่มหนึ่งขึ้นมาไล่คาถาก่อนเป่าพ่นลงไปที่มีดอาคมแล้วเดินชูพระพุทธรูปขึ้นนำทางเข้าบ้าน ลมแรงพัดต้นไม้ใบหญ้ามาวูบใหญ่จนเขาสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นเยือก สิ่งแปลกปลอมนั้นมันจ้องพวกเขาอยู่แน่มิ่งจับลูกบิดประตูออกลมแรงพัดส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วบริเวณ ฟันสีขาวกระจายออกมาและเปลี่ยนเป็นรูปร่างของภูตผีต่างๆที่น่ากลัวขยะแขยง น้ำแทบเป็นลมที่ได้เจอสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวและน่าเหลือเชื่อแบบนี้ในโลกนี้มีสิ่งเหล่านี้ด้วยเหรอ ระวังนะน้ำมันอาจมีพลังมากกว่าภูตผีอื่นๆ เข้ามาไอ้พวกผีป่า เสียงร้องของมันที่ข่มขู่ดังสนั่นเพื่อจะทำให้พวกเขาหวาดผวาต่ออำนาจของพวกมัน เข้ามาเขายกพระพุทธรูปขึ้นก่อนจะพุ่งมีดเข้าหาร่างของภูตผีที่โถมเข้ามาหาเขา มีดหมอแทงทะลุร่างของพวกมันสุดหวบลงอีกทั้งถูกรัศมีส่องประกายจากพระพุทธรูปทองคำเผาผลาญพวกมันอีกเพื่อส่งพวกมันกลับคืนสู่ขุมนรกเช่นเดิม หยุดไอ้มิ่งแกออกไปซะก่อนจะเกิดอะไรขึ้นเสียงดังฟังชัดเขาจดจำได้ดีเสียงนั้นพ่อของเขาเองไม่ใช่ใครพ่อออกมาสิผีดิบเต็มไปหมดผมจะพาพ่อหนีไปเอง ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าจะหนีรอดเหรอร่างของพวกเขาปรากฏตัวขึ้นที่ห้องโถงบ้านซึ่งมี เหมฝนกำนันและสหายของพวกเขาซึ่งล้วนกลายเป็นภูตผีไปแล้ว พ่อพี่ฝน ฮิฮินางน้ำมานี่ฉันจะทำให้แกไม่มีวันตาย พวกเราจะยิ่งใหญ่ในโลกแห่งความมืดไม่นะอย่าเข้ามา ดาบในมือของเธอฟันลงที่ร่างของฝนที่เดินเข้ามาใกล้ตัวของเธอจนกระเด็นออกไปและกลายเป็นกลุ่มควันขโมง พวกแกไม่รอดแน่ไอ้พวกปีศาจร้ายมิ่งยกพระพุทธรูปทองคำขึ้นภาวนาแสงแห่งคุณธรรมเปล่งประกายออกปกคลุมไปทั่วบริเวณห้อง โอ้ยร้อนพวกบรรดาเหล่าผีดิบผีป่าดิ้นรนไปมาอย่างทรมานวิญญาณร้ายเริ่มลอยออกจากร่างของพวกเขาวิญญาณเหล่านั้นคิดหนีออกจากห้องเพราะขืนอยู่ไปคงดับดิ้นแน่นอน แต่แล้วร่างของพวกมันก็ระเบิดออกสลายไปในพริบตาภูตผีทั้งหลายหายแวบไปหมดสิ้น เร็วพาพวกเขาขึ้นรถเราจะต้องพาพวกเขาไปส่งโรงพยาบาล รถของมิ่งวิ่งออกจากหมู่บ้านสู่ถนนใหญ่มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองเพื่อบำบัดให้ร่างกายของผู้ที่ยังรอดอยู่ให้พวกเขาได้ฟื้นจากการควบคุม รุ่งสางทุกคนก็ดูกลับเป็นปกติแต่อ่อนเพลียมาก กำนันโชคมองดูตัวเองและทุกๆคนที่โดนภูตผีเข้าควบคุมต่างวิตกเพราะพวกมันยังหลงเหลืออยู่ไม่น้อยแต่รอดมาได้ก็นับว่าบุญแล้ว หลายเดือนผ่านไปทุกอย่างก็เข้าสู่ความสงบภายในหมู่บ้านดำเนินการไปตามอาชีพของตน เขาและครอบครัวของเหมก็จัดงานใหญ่คืองานแต่งงานของน้ำและมิ่งลูกชายของเขา ความสุขมีขึ้นเมื่อทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกันเวลาแห่งความสุขเข้ามาถึงแต่วงเวียนชีวิตอันยาวนานนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกก็แล้วแต่พรหมลิขิตไว้ ปัจจุบันพระพุทธรูปทองคำได้หายสาบสูญไปเพราะมีบุคคลที่มีอำนาจได้มายึดพระพุทธรูปทองคำไปจากกำนัน และนำพระพุทธรูปทองคำนั้นไปเป็นสมบัติส่วนตนของตนเอง เหลือไว้เพียงชื่อของอำเภอ ที่ยังเป็นที่ระลึกให้คนในอำเภอแห่งนี้ได้รู้ว่าเมื่อครั้งหนึ่งเคยมีพระพุทธรูปทองคำปรากฏขึ้นที่อำเภอแห่งนี้ ลุงหนุ่ม story ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังช่องลุงหนุ่ม story นะครับ ขอบคุณครับ